ป่าเปลี่ยนสีจากภูเรือไปเชียงคานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กเชียงคานกันก่อนนะ
อันนี้ลานจอดรถถึงแล้ว ของกินก็เยอะอยู่นะ
นั่งรถสองแถวไป
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปนั่งรถสองแถว ขึ้น ท่าทางจะร้อนน่าดูมาถึงเที่ยงเป้งเลย
ไม่ได้เที่ยง
อ่ะทุกคนต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะ คนละ60 บาทเนาะ ขึ้นลงฟรีตรงนี้ นี่เด็ก 40 สูงอายุ 40 ฟรี ไปจ้ะ จุดรับรองเท้า แล้วก็ไปเอารองเท้า ขึ้นรถ ไปกันต่อ
แต่ขอให้
อ่ะให้ โอเค ไป หุย อ่ะจูงพี่หน่อย
ทำไมเมื่อกี้เขาได้เป็นสีชมพู
ก็เขารอบสีภูก็รอบก่อนเรา
จับด้วยนะ
คนละเท่าไหร่
ตา 40 เพราะว่าสูงอายุ
ที่มีใครเก็บโทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุง A21 ได้นะคะ ให้นำไปส่งคืนที่กองบริการได้เลยค่ะ ขออนุญาต
แม่คีทไม่กล้าเดินนะคะ <laughs> กลัวความสูงเนอะ เพราะว่ามันสูงอะทุกคน แล้วมันก็แบบยื่นออกไปข้างนอกนะ ส่งพ่อคีทไปถ่ายรูปมานะคะ แล้วก็เดินไปรอตรงจุดที่จะต้องแบบเดินวกกลับมา แล้วก็ขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ สวยดีค่ะ ใครไปก็ถ้าไม่กลัวความสูงก็โอเคค่ะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวชามไม้นะคะ ระหว่างทางไปเชียงคานนะ จะเจอร้านนี้เลยอยู่ขวามือค่ะ
บักบัก บักบัก ไปไหนแล้ว โอ้ก๋วยเตี๋ยวในป่ายาง ว้าว ไหนขอดูหน่อย ว้าว น่ากิน
อืม
เดินมาพอดีก็ถามว่าแต่ลูกชิ้นล่ะคะ
แม่รู้ไหมว่า
บอกใช่ค่ะของเด็กค่ะแต่ใส่ผักได้
แม่ครับรู้ไหมว่าแบบตักกินผักชิ้นที่สองแล้วนะ
ของพ่อใส่
อ่ะ
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมนี่ผักเขาสดดีนะ
ของพ่อเป็นอะไรเกาเหลา
เออ
ของตาดูเยอะนะเนี่ยมีขาว
เยอะจัง
ฮะเยอะจัด
อืม
มีเยอะจัด
มีผักเพิ่มด้วย
ของพ่อหนูสั่งหมูรวมให้ หมูตุ๋นหมูหมัก
อืม
แม่ก็สั่งหมูรวม ดีอะมีตับด้วย
อืม
ดีอ่ะ ของพ่อคิดเป็นเกาเหลา
ลุกแล้วก็ไปหยิบผักมาใหม่แกหยิบผักมาเพิ่ม
ว้าว
จานไปใส่
เส้นหมดไหม
เป็นมาม่านะของโปรดนะ
น่ากินมาก
ให้ไปซื้อตั๋วแล้วเธอไม่ต้องไปซื้อตั๋วเหรอ
ซื้อ
ซื้อที่ไหนถ้าไม่ช่องซื้ออะ
ใช่ไงเดินกลับไปซื้อ ถามแล้ว โอ้น่ากินมาก ถนนเพิ่งทำใหม่เลย นี่เลาะริมโขง ถึงรีสอร์ทแล้ว กี้เชียงคาน รีสอร์ทมีแค่7หลังนะคะ เงียบๆเนอะ สบายสบายเงียบๆ นี่ อันนี้ติดแม่น้ำโขงเลย เดี๋ยวไปดูกันทุกคน คืนละ700นะคะ บ้านเป็นหลังๆเนาะ ไม่มีอาหารเช้านะ นอนได้2คน แล้วก็เด็กเขาไม่คิดเพิ่มนะคะ อย่างคิดอย่างเงี้ย ถ้านอนกับผู้ปกครองได้พี่เขาไม่คิดเพิ่ม เมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วแหละ โอเคมาก <laughs> อันนี้แบบพี่เขาเปิดแอร์ไว้ให้เลยนี่ ว้าว กว้างมาก พี่ก็บอกว่าถ้าเกิดนอนไม่ถ้านอนกับผู้ปกครองไม่ได้คือต้องเอาเตียงเสริมเนาะ แต่นี่คิดว่านอนได้นะคะ ห้องกว้างอยู่นะ กว้างอยู่นี่ อันนี้ฟรี น้ำดื่ม2ขวด ขนม ยำยำ นี่แล้วก็มีอ๋อนี่ไง แชมพูสบู่กาแฟ ผ้าเช็ดตัวก็ใส่ถุงอย่างดีที่นี่คือสะอาดมากชอบมากตู้เย็นใหญ่สะใจจ้า มีทีวี โอเคกว้างมากมันก็ไปดูห้องน้ำกัน อ๋อห้องน้ำก็กว้างอยู่ ก็ปกติเนาะ แต่ห้องน้ำเขาไม่ได้แยกเท่านั้นแหละเวลาอาบมันก็จะเปียกๆไปหมดนะทุกคน ก็โอเค ชอบตรงที่ว่ามันเงียบ
รถติดมากจ้า รถติดจ้า
ที่จอดรถก็มี อันนี้แก่งคุดคูนะคะไม่เยอะมากนะแต่ว่าอาศัยจอดริมถนนก็ได้นะอันนี้เราโชคดีมา4 โมงเย็นแล้ว ถึงแล้วแก่งคุดคู แต่เมื่อกี้ ถนนคนเดินเชียงคานคือแบบโอ้ไม่รู้จะเข้าทางไหนเลยอะที่จอดตรงไหนก่อน รถติดมากแล้วก็เมื่อกี้มะพร้าวแก้วแบบเป็นทางเลยอะเดี๋ยวแม่จะแวะซื้อมะพร้าวแก้ว เพราะว่าที่แก่งคุดคู้เหมือนเป็น ที่ทำมะพร้าวแก้วเนาะ <laughs> มานี่ดีกว่า ไหนล่องเรือไม่มีแล้วมั้ง ไปดูสิ เขามีล่องเรือมีล่องเรืออยู่ไหม
นั่นอะไรกลุ่มอะไรนะ
อันนั้นเหมือนกินข้าว เหมือนที่นั่งกินข้าว
กลุ่มสตรีอะไร
โอ้สวยอ๋อนี่ไงถ้าใครต้องการล่องเรือ นี่อ๋อคนละ 50 บาท
เขาบอกท่านละ50 เห็นไหมเขาก็เอาคนเต็ม
แต่ว่ามันชั่วโมงหนึ่งไง วันนี้สวยมากเลยอ่ะอันนั้นคือฝั่งลาวนะคะ
นี่ไทยอ๋อไทย
อ้าวถึงได้ถามไงไทยหรือลาว ไทยสิก็บอกอยู่เนี่ยไทย นู่นลาวอยู่นู่น
อยู่นี่
อันนี้เดี๋ยวให้ดูเขาบอกว่าท่านละ50 บาทถ้าเกิดว่าเรือเต็มก็คือออกแต่ว่าถ้าจะเหมานะคะก็คือ800เนาะ ไม่เกิน12 คน1 ชั่วโมง
เพียงท่านละ50 บาท เชิญติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านท่านใดต้องการล่องเรือ
<laughs> อันนี้นายพราน จึงขึงจึงบึ้งด่างแดง แก่งคุดคู้เชียงคานอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านประวัติว่าทำไมต้องเป็นนายพรานคนนี้ อันนี้ต้องเป็นประวัตินายพรานคนนี้แน่ๆเลยอ่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแก่งคุดคู้ ไปอ่านกัน ฮัลโหล แม่สมโอ100 <laughs> นี่เดินเข้ามาข้างในของเยอะมาก แล้วก็มีของกิน นี่เลือกเอาเลยจ้ะ ร้านไหน มะพร้าวแก้วก็ทำกันสดๆอุ๊ยขนมถ้วยน่ากินอยู่ อ้าวสุภาชัยขนมถ้วยเธออยากกินเปล่า สีน้ำตาล ขนมถ้วยโบราณ
อยาก
ฮะ
มันต้องกินอ่ะเดี๋ยวมันเดินไม่เหรอ
ก็เนี่ย
ซื้อไปก่อนเหรอ
นั่งกินก็ได้ ก็กินเลยไง
เหรอ
กินเลยอ่ะ ถ้าอยากกินก็กินเลย ถ้าไม่กินก็ไม่กิน เห็นมันกุ้งทอด ที่เนี่ยดังกุ้ง แล้วก็ไปถนนคนเดินจะเป็นกุ้งเหมือนแบบ
ไม่มันอยู่ติดแม่น้ำมาฉันว่ามันจะโอเคไงมันติดแม่น้ำ
กุ้งย่างกุ้งแม่ ที่เชียงคานก็เป็นกุ้งย่าง
นี่ก็ทำ
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
โลละ400
อืม
เขาบอกเขาซื้อ300เขาฝาก
โอ้ เร็วมาก <laughs> อันนี้กลุ่มสตรีอาหารพื้นเมือง
ข้าวตำลาวมาแล้ว
ไม่เผ็ดเชิญเลยจ้า
อืม เหนื่อยไหม
เฮ้ย อร่อยคิด ชิมเลย
ยังไม่แจกชิมบอกอร่อยพี่ตาลองชิมดู
อืมอันนี้คือ
เฮ้ยแม่ชอบ
แค่ใส่ปลาร้าแบบ
อ๋อ นี่ผัดผัก เหลือข้าว
โหพอแม่บอกว่าแม่ไม่ได้กินแม่ก็ชอบ
อืมก็ไม่กินอยู่แล้ว
อ้าว กินเลยตำลาว ลองเลยครับ ลองพิมพ์แก่งคุดคู้
เราเอาหนึ่งแท่งสอง
เห็นหน้าประเทศลาว
เออ
ข้างหลังข้างหน้าเป็นประเทศลาว
ให้ดู
<laughs>
ให้ตัวให้ตาทดสอบแล้ว
ลาวมีแต่ป่า
เป็นยังไง
ละ
มันต้องถอดรองเท้า
ก็ใช่สิเพราะว่ามันเป็นร้านข้าวไงข้างล่างก็คือแบบ อันนี้กลุ่มสตรีอาหารพื้นบ้านนะคะ ยาวมากมาลองกันได้ปลาคังลวกจิ้มเนื้อหวานมากทุกคนอร่อย
แม่ข้างล่างมีคนอยู่สองคน
ใช่ใช่ข้างล่างเปิดแบบต้องนั่งกับพื้นนั่งกับเสื่อเนาะแล้วแต่ใครจะชอบ เออ ไป <laughs> เออคิดไปชิม คิดอยู่โดนกระทะไม่ดูเลยพี่คุณป้าเขาคั่วมะพร้าวอยู่ ตากับยายซื้อผ้าขาวม้า
งั้นก็เอานี่ก็ได้
มีร้านค้า
อันนี้ไม่150
เอาสองผืนแล้วกันถ้า150จะเลือกให้ เอาวิกกับ บน ก็มันพันคอเขาอยู่แล้วซื้อให้เขา ปกติก็ทำงานก็พันคอ
พอออกจากที่แก่งคุดคู้นะคะ ก็ตรงไปที่ถนนคนเดินเชียงคานเลย จอดรถไว้ที่โรงพยาบาลเชียงคานนะคะ เขามีที่ให้จอดรถนะ แล้วก็แถวๆนั้นก็มีวัดมีอะไรเยอะค่ะ แต่ว่าคนก็เยอะ รถก็เยอะนะคะ คนคือแบบไหลไปเลยทุกคนอ่ะ เดี๋ยวไปดูภาพนะคะ สรุปก็คือเดินได้แค่ครึ่งทาง แล้วก็เรียกสกายแล็บกลับที่พักกันดีกว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ถ้าใครชอบคนเยอะๆก็ไปเทศกาลก็น่าจะสนุก แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเชียงคานเหมาะกับ slow life เหมาะกับช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลมากกว่าจะได้เดินดูของดูอะไร อันนี้คือแบบร้านที่ดังๆ อย่างเช่นข้าวห่อใบบัวอะไรเงี้ย คนมุงกันเยอะเข้าไม่ถึงเลย
นั่นไงนั่นไงกุ้งอ่ะกุ้งย่างอย่างเงี้ยนะเขาบอกให้ซื้อไม้ละ20เป็นกุ้งแม่น้ำโขงต้องกิน
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้กุ้งทอดนี่ มะพร้าวแก้วก็มา นี่อยากกินอะไรบอกนะโอเคไหม
Turn left.
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเริ่มแล้วเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นบ้านเก่าๆเนี่ยแหละ โอ้มองไม่เห็นเลยคนแน่นมาก ตา เฮ้ยน่ากินน่ะ <laughs>
You have arrived.
โอเค ใหญ่ให้เงินแล้ว
ชีวิต เท่าไหร่แม่
ฮะ
เท่าไหร่
อันนี้มันแบบสดแบบสด
เออ อ๋ออ๋อไม่ได้แห้ง
ไม่แห้งอย่างนี้กล่องละเท่าไหร่ ชิมได้ใช่ไหม
คิดเอาอันนี้ไหมข้าวเกรียบงาอร่อย ไง
ลูกกล้วยไหมคะอร่อยนะคะลูกชกลอยแก้วจ้า
ลูกชกลอยแก้ว
ลูกชกไหมคะ30 ปีมีแค่หัวเดียวนะคะ ทานไปลอยแก้วค่ะอร่อยนะคะ
โอ้
เหงื่อออก
อืม แม่น้ำโขง
ไปกินข้าวถึง
แต่อาจจะอายุมากหน่อยเขาก็ช้าหน่อย
ยิ้มแล้ว หันมายิ้มดิ
เอาซิ่งไหม
ต้องดูที่ปากมันแดง
เอาสามล้อซิ่งไหม
ดูอาการดูมันกว่า
อายุกี่ ตอนเช้าน้ำจะลง
เช้านี้ที่เชียงคาน 14 องศานะคะมีควันออกปากตอนนี้ไม่เห็นแล้วแหละ เห็นไหม <laughs> ไม่เห็น แต่เมื่อเช้าหนาวมาก แล้วก็วันนี้ไม่มีหมอก เห็นพี่ที่มาดักปลาบอกว่าปกติตอนเช้าจะมีหมอกนะคะที่แม่น้ำเนอะแต่เช้านี้ไม่มีเสียดาย เฮ้ยมีคนนอนเต็นท์ด้วยเหรอ อุ๊ยมีคนนอนเต็นท์ด้วย คิด <laughs> นอนมี คนนอนเต็นท์ อรุณสวัสดิ์แม่น้ำโขง
อุ้ยพ่อต้องใส่มือห้ามใส่เท้า ต้องใส่มือ
แม่น้ำโขง
ไม่ใช่ใส่เท้าห้ามใส่เท้าอันนี้ไม่ใช่น้ำค้างเอ๊ะมันคือน้ำค้างแข็ง
อ่ะ ไม่แข็งเรา ไป
พ่อตรงนู้นมีหมอก
สำหรับที่พักนะคะ เราพักที่กี้เชียงคานริมโขงนะคะ ค่าที่พักถ้าเป็นช่วงเทศกาลอยู่ที่ 700 บาท ถ้าไม่ใช่เทศกาลอยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 500-600 แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ เพราะว่าวันที่เราไปอ่ะ มีคนมาถามที่พัก แต่ว่ามันเต็มหมดแล้วนะ เราไปคืนวันที่ 29 ธันวาคมนะคะ ก็ ถ้าเกิดใครจะมา walk in เอาข้างหน้าเราว่ามันจะหาที่นอนยากหน่อยเนาะแต่ว่าที่นี่ดีเพราะว่าห่างจากถนนคนเดินเชียงคานประมาณ10กิโลนะคะก็เลยจะแบบเงียบๆทุกคนไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านนะคะแล้วก็ชอบแก่งคุดคู้ วิวสวยนะคะสวยดีเนาะส่วนถนนคนเดินเชียงคาน คือเดิน ได้แค่ครึ่งเดียวจริงๆเพราะคนเยอะมาก กะว่า ถ้าว่างตอนไหนมาตอนช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลก็จะดีกว่านี้มาก
แต่ถ้าใครที่ชอบแบบ คนเยอะๆเที่ยวเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาได้เพราะว่าของกินเยอะอยู่ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะฝากกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนต่อนะฝากติดตามด้วยค่ะ